สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาที่เมืองโบราณนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ เขาเรียกว่าอะไรพิพิธภัณฑ์เป็นสตูดิโอถ่ายหนังนะคะ ที่จะย้อนยุคพาเพื่อนๆไปชมบ้านแล้วก็เมืองในสมัยก่อนของสมัยเอโดะนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือเมืองในยุคเอโดะนั่นเอง เมืองนินจาของเราปิ๊ง ข้างหน้านี้นะคะก็จะคลับคล้ายคลับคาเหมือนว่าจะเป็นเกมพวกเกมซามูไรหรือว่าเป็นเกมยากุซ่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ฉากก็ประมาณนี้ นี่ซึ่งเขาก็เอาไว้ถ่ายหนังด้วย ซามูไร เจ้ามาทำอะไรบ้านข้า กินส้มตำไหม แน่นอนก็น่าจะเป็นเหมือนเป็น ที่ยกอย่างเงี้ย เกียว เคียว เกวียน ประมาณอะไรสักอย่างเนี้ยค่ะก็ น่าจะอึดอัดพอสมควร เอริกาโตะ ซื้อปลาไหมกะ นี่นะกะ มีปลามากมายเลยกะ อันนี้ปลาหลอกแล้วกะ นี่นะกะ มีอะไรด้วยนะกะ มะเขือก็มีนะกะ แต่ดึงออกมาไม่ได้กะ เขาล็อก นี่น่าจะเป็นป้ายประกาศจับพวกโจรนะคะ ที่ขโมยปลา นี่ อีนี่ขโมยปลา เนี่ย ไอ้นี่ขโมยมะเขือ นี่แอบทำตะเกียบ นี่นะคะเรามาพักเรื่องซามูไรกันก่อนนะคะ เพราะว่าเราเจอหนังพิพิธภัณฑ์แอนิเมชันแล้วแต่เราลองมาดูหุ่นตัวนี้กันดีกว่าว่าเขาใหญ่แค่ไหนกันเชียว ใหญ่มาก เดี๋ยวให้แป้งลองยืนดู
何あれ、なんかめっちゃでかいの。
กลัวมันมีอะไรอ่ะแมลงอ่ะ นี่นะคะคือแอร์สมัยก่อนค่ะ ตา smart อีโก้ นี่นะคะก็เป็นที่เก็บข้าวของคนสมัยก่อนนะคะ ก็เขาก็กองไว้ตรงนี้ นี่ ในบ่อน้ำแห่งนี้นะคะ ทุกๆ5 นาทีก็จะมีสัตว์ประหลาดออกมา นี่ค่ะมีมันสัตว์ประหลาดไม่รู้มาจากไหน อันนี้นะคะก็เป็นยุคฝรั่งเข้าเมืองนะ นี่นะคะคือภาพของซามูไรที่กำลังเซลฟี่กันในสมัยก่อนนะ